อ่าต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูหุ่นยนต์สำหรับเอาไว้เสิร์ฟอาหารนะฮะ ต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่าหุ่นตัวนี้ไม่ได้ออกแบบมาเพื่อให้มันมีความสวยงามนะครับ สำหรับเอาไว้ต้องการที่จะ เอาไว้แนะนำนะครับ น้องๆ หรือคนที่สนใจที่ต้องการที่จะ ศึกษานะครับ การสร้างหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารหรือหุ่น Delivery นะฮะ อ่าโอเค เดี๋ยวมาดูกันเลย จุดแรกนะครับ จุดแรก หุ่นประเภทนี้นะครับ มันจะสามารถเคลื่อนที่นะครับ เคลื่อนที่เนี่ยด้วยล้อนะครับ ด้วยล้อ มันก็จะมีล้อนะครับสองล้อ แล้วก็อีกล้อหนึ่งมันจะเป็นประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือเขาเรียกว่าหุ่นประเภท differential นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดลึกๆนะ เดี๋ยวผมจะแนะนำในวิดีโอต่อๆไปนะครับ ตอนนี้ให้มาดูภาพรวมของหุ่นตัวนี้กันก่อนนะครับ ล้อซ้ายล้อขวานะครับ มันจะมีมอเตอร์สำหรับควบคุมนะครับ สองตัว และที่สำคัญนะครับ มอเตอร์จะต้องมี Encoder สลับเอาไว้วัดความเร็วรอบของล้อด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ล้อมันหมุนไปที่กี่องศานะฮะ อุปกรณ์ต่อไป อุปกรณ์ต่อไปนะครับ ก็จะมีตัว ตัวนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะฮะตัวนี้นะ ตัวนี้เราจะเรียกว่า LiDAR นะครับ LiDAR เป็น เป็นอ่าเซนเซอร์ เซนเซอร์ที่ปล่อยแสงเลเซอร์นะครับ ออกมานะครับ มันจะหมุนหมุนตัวนี้มันจะหมุนไปไปรอบๆนะฮะแล้วมันก็จะปล่อยแสงเลเซอร์ออกมา เพื่อวัดแสงเลเซอร์เนี่ยมันจะไปกระทบกับกำแพงมั่ง วัตถุอะไรมั่งนะครับ แล้วมันก็จะสะท้อนกลับมาทำให้ให้มันรู้ว่า กำแพงเนี่ยอยู่ห่างจากตัวมันกี่เมตรนะฮะตัวนี้นะครับที่ขาดไม่ได้นะครับก็คือ LiDAR เซนเซอร์ ตัวต่อไปนะครับก็คือเซนเซอร์ IMU ตัวนี้สำหรับเอาไว้วัดว่าหุ่นมันหมุนไปซ้ายขวานะครับ กี่องศานะครับ ตัวนี้นะครับเซนเซอร์ IMU และ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัว บอร์ดคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้สำหรับเอาไว้ควบคุมหุ่นยนต์นะครับ สำหรับบอร์ดประมวลผลนะครับ คล้ายๆกับบอร์ดคอมพิวเตอร์นะฮะแต่ว่ามันจะมีขนาดเล็กนะครับ ตัวนี้นะฮะแล้วก็บอร์ดสำหรับเอาไว้ควบคุมนะครับไมโครคอนโทรลเลอร์ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีแบตเตอรี่นะครับ มีแบตเตอรี่นี่นะฮะแบตเตอรี่แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัวแปลงนะครับ เป็นแปลงไฟนะครับ ผมใช้แบตตัวนี้ สิบสอง โวลต์นะครับ สิบสอง โวลต์แล้วก็ทำการแปลงไฟเข้ากับบอร์ด Jetson Nano นะครับ หรือบอร์ด Raspberry Pi นะครับ ตรงนี้นะครับ แต่ในที่นี้นะครับผมใช้บอร์ด Jetson Nano นะครับ ก็คือจะทำการแปลงไฟ อ่าโอเคนะครับ หุ่นเสิร์ฟอาหารนะฮะ มันก็จะประกอบด้วย ชิ้นส่วนเซ็นเซอร์นะครับ ประมาณนี้นะฮะ บางตัวอาจจะมีเรื่องของจอภาพเรื่องของไฟอะไร พวกนั้นก็คือจะเป็นเรื่องของการอ่าส่วนประกอบนะฮะส่วนประกอบย่อยลงไปนะครับ อ่าโอเคนะครับ ถ้าใครต้องการนะครับ ที่จะสร้างหุ่นยนต์ Delivery นะครับ ก็จะต้องประกอบด้วยเซ็นเซอร์ที่สำคัญนะครับ LiDAR นะฮะ IMU แล้วก็บอร์ดอ่า Raspberry Pi นะครับ หรือ Jetson Nano นะฮะ แล้วก็ไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ เอาไว้ควบคุมตัวมอเตอร์นะฮะ ถ้าถามว่าเซ็นเซอร์ที่สำคัญนะครับสำหรับ หุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารเนี่ยคือตัวไหนนะครับ ก็จะบอกว่า คือ LiDAR sensor ตัวนี้นะครับ ไอ้เจ้า LiDAR sensor ตัวนี้มันจะเหมือน อ่าถ้าเปรียบเสมือนนะครับ ถ้าเปรียบอ่าถ้าเปรียบกับคนเรานะฮะถ้าเปรียบกับคนเราเนี่ย มันจะเหมือนเป็นดวงตานะครับ เป็นดวงตาให้หุ่นยนต์นะครับไอ้ LiDAR sensor ตัวเนี้ย เพราะว่าเวลาที่เซ็นเซอร์มันไปกระทบสิ่งต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คนนะครับ มันจะรู้ว่ามีสิ่งกีดขวางอยู่ข้างหน้าไหมนะครับ ด้วยเซ็นเซอร์ตัวนี้นะฮะ มันถึงตำแหน่งที่ถึงโต๊ะที่มันต้องไปเสิร์ฟอาหารหรือยังนะครับ ก็คืออาศัยเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับ เซ็นเซอร์ LiDAR ตัวนี้นะครับ มันจะเป็นเซ็นเซอร์ที่สำคัญเลยนะครับ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารนะฮะอ่าโอเคครับผม ถ้าเกิดน้องๆคนไหนนะครับ มี ข้อสงสัยนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวยังไงผมจะทำคลิปเกี่ยวกับการทำหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหารนะครับ ออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ ให้ติดตามช่องไว้นะครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็ เป็นคลิปที่แนะนำนะครับ แนะนำเบื้องต้นก่อนนะครับ ว่าถ้าคนที่สนใจนะครับ อยากจะ ทำหุ่นยนต์เสิร์ฟอาหาร มันต้องประกอบด้วยเซ็นเซอร์อะไรบ้างนะฮะเดี๋ยวยังไงรอติดตามชมคลิปต่อๆไปนะครับผม คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ